อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในรายการดูมันวิเคราะห์บอลรายการที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการวิเคราะห์บอลเป็นหลักเช่นเดิมนะครับ
ดูมันวิเคราะห์บอล วิเคราะห์บอล
ซึ่งวันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลคู่ไหนครับ
เทปที่เจ็ดนี้พิเศษหน่อยครับเราวิเคราะห์คู่แดงเดือด
ครับผม โอ้แดงเดือดแม่
ต้องต้องแดงเดือดเท่านั้น อ่า
<laughs> แล้ววันนี้ผมเป็นแมนยูแล้วคุณนะครับ จะเป็น
โอ้ผมจะเป็นอะไรไปได้ล่ะครับ ถ้าไม่ใช่ลิเวอร์พูลสิครับโอ้
อ๋อแหม
โห
แล้วไม่ใส่ตั้งแต่ทีแรก
ผม ผมนี่เด็กหงส์แต่กำเนิดเลย
ครับผม
โตมาก็เดวิดเบคแฮมนี่ขวัญใจเลย
โอ้โหไม่ใช่แล้วครับเบ็คแฮมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม่
โอเคครับผม อ่า
อ่า
มา นี่เราก็มาดูความพร้อม
ของสองทีมเลยนะครับผม
ของสองทีมสถิติล่าสุดที่เจอกันเอง
ครับผม
ครับผมลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมหกนัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะสองแมนยูชนะสี่ไม่มีเสมอกัน
ครับ โอ้โห ครับผม
อ่าก็เสียเปรียบอยู่เล็กน้อยครับผม
ครับผม ซึ่งนัดล่าสุด
อ๋อนัดนัดล่าสุดก็โดนแมนยูยำไปถึง สามศูนย์
โอ้โห
โอ้ยผมผมนี่ร้องไห้เลย
ร้องไห้เพราะอะไรครับ
ร้องไห้เพราะเสียไปเยอะ
<laughs>
อ๋อไม่ใช่ครับผมอย่าเล่นพนันนะไม่ดี
อ๋อครับผม
ผมย้ำอยู่อยู่บ่อยๆนะครับโอเคก็ทีนี้มาดูสถิติของลิเวอร์พูลนะครับที่เล่นหกนัดหลังสุดกันบ้างนะครับผม
ครับ ครับ ครับผม
ก็ชนะสี่แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับผมก็ค่อนข้างโอเคอยู่ถึงแม้ว่าจะยังดูไม่ค่อย
ครับ
top form เท่าไหร่
ครับผม
นัดล่าสุดก็ชนะสวอนซีมาในศึกพญาหงส์อ่า
อ่า ใช่ใช่
โห ศูนย์หนึ่งประตูต่อศูนย์อ่าไปยำมาถึงบ้าน
อ่าใช่ลิเวอร์พูลชนะหนึ่งต่อศูนย์ครับผมใช่ครับ
อืม แล้วก็ในวันอาทิตย์นี้ก็จะเรียกผีขึ้นมาตบ
อ่า
และนะแล้วก็นัดหน้านัดหน้าจะไปกินคุกกี้
อ่ะคุกกี้อะไรครับผม
อ่า อาร์เซนอลเนี่ยครับโอ้โห
อ๋อ นัดหน้าตายเลยนะครับลิเวอร์พูลครับช่วงนี้
หรือว่า โอเคงานหนัก
งานหนักถือว่าเป็นงานหนักครับผม
งานหนักครับผม ก็ยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูคืนนี้เออคืนวันอาทิตย์กันก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ครับผม ครับผม
ดูความพร้อมก่อนไหมครับ
ครับผมดูด้านความพร้อมของเจ้าบ้านกันก่อนดีกว่า
ครับผม ครับ เจ้าบ้านโรเจอร์นะครับผมอ่ากุนซือทีมพญาหงส์ของผมเนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็อาจจะหนักใจเล็กน้อยเพราะว่ามีตัวเจ็บเยอะ
ครับผม
ครับผมนักนักเตะที่เจ็บก็มีบลาดี้โจนนะครับผม
ครับ
มีลูคัสเลวานะครับแล้วก็จอร์ดอนไอฟ์
ครับผม ครับผม
ก็สามคนนี้ก็น่าจะไม่ได้ลงแน่นอน
ครับผม
ครับผมแล้วก็ยังมีมาริโอบาโลเตลลี่ที่ต้องรอดูอาการก่อนนะครับแต่
โอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องรอดูอาการไม่ต้องลงเลยดีกว่าครับแม่
อุ๊ยนี่ตัวทำเกมเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ถามเกมเสียใช่ไหมครับ
ทำเกมนี้สิครับ
อ๋อครับ
ผมไหนเอามุกผมไปเล่นหมดแล้วโอเค
โอเคครับ
ครับผมแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับ
ครับ
รายชื่ออ๋อไม่ใช่ระบบเล่นระบบการเล่นน่าจะใช้ระบบ สาม สี่ สาม
ครับผม
ประตูก็แน่นอนเป็นใครไปไม่ได้ชิมงมิโยเล่นะครับผมกองหลังมามาดูมามาดู
ครับผม นะ
ซาโก้นะครับผมมาตินสกาเทียลแล้วก็เอมเรชานนะครับผม
ครับผม ครับผม
กองกลางก็อัลเบโตโมเรโนโจอัลเลนก็เล่นๆนะครับ
ครับ
จอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ลาซามาโควิดโอเคกองหน้าฟิลิปเป้คูตินโญ่ครับผมลาฮิมสเตอร์ลิงอ่าแล้วก็อดัมลาลานาอันนี้ก็ขวัญใจผมอีกคนหนึ่ง
ครับผม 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 แหม่
อ่า
ลาลานาตลอดแหม ลาลาน่าเรียกลาลานาคุณมีอะไรกับลาลาน่าปะเนี่ยแหมไปเรียกลาลานา
อ่าฮะ <laughs> ชอบครับชอบครับก็สถิติน่าสนใจในพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลไม่เสียประตูเลยนะครับเจ็ด
อ่าโอเคครับ ครับผม ครับผม
เจ็ดจากเก้านัดหลังสุดนะครับผมแล้วก็ชนะแปดจากเก้านัดล่าสุดด้วย
ครับผม ครับผม
ครับผมโอเค
ถือว่าเป็นสถิติที่สวยงามนะครับ
ก็ยังสวยอยู่ก็ยัง
อ่าแล้วทางด้านหกนัดล่าสุดของเจ้าบ้านล่ะครับเออ
อ้าวเมื่อกี้ผม
เมื่อกี้ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วครับไปแล้ว
อ๋อไปแล้วโอเคครับ
ตาคุณบ้างแล้วครับทีมเยือน
แหมมาดูด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างครับทีมเยือนที่วันนี้เป็นทีมเยือนต้องยกพลไปเยือนถิ่นแอนฟิลด์นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสถิติย้อนหลังหกนัดสุดนะครับชนะสี่แพ้สองเสมอไม่มีนะครับซึ่งนัดล่าสุดชนะสเปอร์มาถึง
อ่าโอเค อ่าฮะ เละแน่ อืม
สามศูนย์ ในบ้านของตัวเองนะครับโอลด์แทรฟฟอร์ด
โอ้โห ร้อนแรงร้อนแรง
เรียกความมั่นใจก่อนทำศึกแดงเดือดนะครับผมแหม
ครับผม
ซึ่งนัดนี้ยกพลไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับนัดหน้านะครับจะเปิดบ้านรับสิงห์พยองแอสตันวิลล่านะครับ
อืม
แหมถือว่า หนักแค่นัดเดียวไม่เหมือนคุณคุณหนักสองนัดติดกันเลยแหม
อ่า สองนัดติด
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับความความพร้อมของหลุยส์ฟอนเกานะครับลูกทีมนะครับที่ไม่สามารถลงได้ก็จะมีโรบินฟันเพอร์ซี่ยังเจ็บอยู่
อืม อ่าฮะ
จอห์นนี่อีแวนนะครับติดโทษใบแดงนะครับส่วนมาร์กอสโลโฮแล้วก็เจมส์วินสันนะครับยังรอเช็คความฟิตอยู่ รายชื่อผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเล่นระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับประตูจะได้ดาบิด เดเคอาร์
อ่า
กองหลังอันโตนิโอวาเลนเซียครับผม
อันโตอันโต
ก็อันโตโทนี่ครับแหมคริสสมอลลิงครับฟิลโจนแล้วก็ดาริบินนะครับส่วนกองกลางจะได้ไมเคิลคาริกมาเป็นตัวรับควรมาต้ามารุยานเฟลานี่อันเดเลอันเดเอเลล่านะครับแอชลียัง
อืม
มาเป็นแดนกลางนะครับผมส่วนกองหน้าจะได้เวลูนี่เป็นกองหน้าสายยันครับผม
อ่า โอวินตัวเดียวกองหน้าอะไรครับสายสายัน
กองหน้าสายยันครับ
กองหน้าอะไรครับสายันกองหน้า
กองหน้าเป้าครับแหม
<laughs> โอเค
จริงๆสถิติของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนยูไนเต็ดไม่แพ้ สิบเจ็ด จาก สิบเก้า นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ครับผม
โอ้โห สิบเจ็ด จาก สิบเก้า ถือว่าเยี่ยมนะครับผม
เยี่ยมยอดมากครับผม
แมนยูไนเต็ดไม่เสียประตู สาม นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมประตูรวมน้อยกว่า สองจุดห้า ในเกมเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หก จาก เจ็ด นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่าดีค่อนข้างดีมากหกจากเจ็ด
ครับผมสถิติ
นัด
ครับ
แหมซึ่งวันนี้เราจะฟันธงไม่จะขาดใครเป็นไม่ได้นะครับ
ครับเราต้องมีกูรูของเรา
โกลูที่ฟันธงเรื่องฟุตบอลมาตลอด
พลาดไปก่อนในรอบล่าสุด
แหม <coughs> เทปที่แล้วสงสัยพลาดไปช่วงนี้งานเยอะก็
เทปที่แล้ว พลาดไปนิดนึงสีเท้ายังรู้พลาดเลย
<coughs> ก็มาพบกับกูรู
ของเรา
ของเราเจ้าเดิมนะครับพี่แก้วรามอินทราครับสวัสดีครับพี่แก้วสวัสดีครับแมวแมวแมวเชิญครับพี่แก้วเชิญครับ
พี่แก้วพี่แก้วรามอินทรา อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
มาอีกแล้วครับ
เชิญครับแหม ทำไมนัดที่แล้วไม่มาพี่
อ๋อ ไปไปศึกษาอีกทีนึงครับไปศึกษาใหม่
อ๋อไปศึกษาครับผม
ไปศึกษา
วันนี้ พี่แก้วฟันธงว่าใครจะชนะ
อ๋อ ผมขอพูดก่อนเลยว่าฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลช่วงนี้ก็กำลังมาแรงขาขึ้นเพิ่งแต่อกหักมาทางยูโรปาลีกมาแพ้เบซิตัสมาหนึ่งต่อศูนย์
ครับผม ครับผม อ่า อ๋อใช่ครับ
อ่าส่วนกลับมาเรียกกำลังใจกลับมาได้ตอนที่ชนะสวอนซีในบ้านของสวอนซีหนึ่งต่อศูนย์เหมือนกัน
อ๋อในลีก ครับผม ครับ
ช่วงนี้ฟอร์มกำลังมาแรง
ครับผม
ส่วนด้านลิเวอร์พูลเอ้ยแมนยูก็ไม่แพ้กันก็ชนะมาเหมือนกันชนะไก่มาต้องสามต่อศูนย์
ครับผม อือหือ
อือหือ
โอ้โหถือว่าแรงนัดนี้ถือว่าเดือดมากเป็นคู่
ครับผม
เดือดปุดๆเลย
ที่บิ๊กแมตช์พูดง่ายๆเลยว่า หืดขึ้นคอทั้งคู่
ผ่านเลย ครับผม
ครับผม
เพราะต่างคนต่างต้องการพื้นที่ใน top four
ครับผมเพื่อไปเตะยูฟ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
อ่าแย่งกันไปยูโรปา ยูโรปาแชมเปี้ยนลีกอ่า
โอเคครับ
มันแน่นอน
ผม มันมันมากๆแต่
มันแน่นอนมันแน่นอน เดี๋ยวก็คอยดูแล้วกันว่า เอ่อผีแดงเนี่ยกินเป็ดแล้วจะกินเอ้ยกินไก่แล้วจะกินเป็ดต่อหรือเปล่าแหม
อ่า หรือว่า เป็ดจะเอ้ยเป็ด
แต่
เป็ดจะจิกผี
<laughs>
จริงๆแล้วผมอ่าผมพูดตรงๆนะ
มาจากหลุม
นี่คุณเป็น
ขอฟันธงเลยนะเอาแบบฟันธงกัน
เอา
<laughs> ครับผม
ไปเลยไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะ
โอเค
คราวที่แล้วผมพูดผิดไปนิดนึงแต่งานนี้ผมว่าไม่ธรรมดาเพราะ
ครับผม
ครับ
เป็นเจ้าบ้านด้วย
ชัยยามิตรชัย
อ่า
อ่าเจ้าบ้านเนี่ยชนะสองต่อหนึ่งแน่นอน
แน่นอน
ครับผมชนะสองประตูต่อหนึ่ง
อ่ามีสกอร์มาด้วย
อ่า
โอ้โห
อ่า
ครับสอง
มีสกอร์
สกอร์ไม่
ต่อหนึ่งแน่นอนครับ
มาด้วย
ธรรมดา
เชื่อผมเลยว่า
แค่นี้แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วผู้รู้
เพราะลิเวอร์พูลต้องการพื้นที่อย่างมากเพื่อจะได้ไปลุยแชมเปี้ยนลีก
แหม
ครับ
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมดูจากการฟันธงของพี่แก้วก็รู้เลยนะครับ ดูจากโต๊ะก็รู้ วันไหนฟันถูกนะครับ โต๊ะอาหารเต็มนะงวดที่แล้วฟันผิดครับดู
อ่าแก้มือได้ครับตอนนี้เดี๋ยวมาใหม่ครับมาใหม่ไม่ต้องกลัวครับของช่วงนี้
อดอด ครับผม
สำหรับวันนี้
เราผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ
อ่า ผู้สนับสนุนรายการของเราสนับสนุน
ลืมไม่ได้
คลิปโดย ดับเบิลยู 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 ดอท ดูมัน ดอท คอม แม่
ครับ
เว็บที่มีเนื้อหาสาระ
สาระเกี่ยวกับกีฬาและก็สาระบันเทิงเป็นหลักนะครับผม
กีฬาแล้วก็แล้วก็บันเทิงเป็นหลักนะครับผม
สะกดยังไงนะครับ
สะกดยังไงอ่ะเออ
อ๋อผมผมอีกแล้วโอเค
ใช่ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษ
ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ เอ็ม ยู เอ็น แซด นะครับผม .com
แหมทีนี้สะกดง่ายนะครับ
อ่า ครับผม
ท่ากะทาวนะครับ แหล่งรวมอาหารดังย่านสุขุมวิทสามสิบเก้านะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับแหมคิดถึงที่รักคิดถึงทีไลออนสมุนไพรบำรุงกำลังท่านชาย ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า สาม สาม ศูนย์ สี่ หก นะครับแหมไอ้สมุนไพรนี่ผมใช้ลอง
มันช่วยได้
ใช้ช่วยได้เยอะแต่ก่อนนี่
มันช่วยเกี่ยวกับอะไรครับ
ใช้แล้วไม่นอนเลยนะเนี่ยสงสัยใช้แล้วไม่นอนเลยมั้งเออใช้แล้วจะไม่นอนเลยมั้ง
แหมผมไม่ผมไม่บอกดีกว่าแต่ก่อนผมผมขอพูดอย่างเดียวว่า
<laughs> ผมว่า
<laughs> แฟนเรียกอย่างเดียวเลย
เออสะกิด
อะไรที่รักไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไปไหนครับ
ไปบ้านอื่น
อ๋อไป
ไปกินข้าวไป
ไปทำธุระ
ไปทำ
กินอะไร
ไปกิน
ธุระ
มาก
ข้าวอะไรอย่าง
ติด
เออ
เงี้ยแต่หลังจากใช้สมุนไพรแล้วแหมเดี๋ยวนี้ไม่ออกไปไหนเลยนะโอ้
ติดติดงาน อ๋อ
ติดอยู่กับบ้าน
ติดอยู่กับบ้าน
เพราะโดนล็อกโซ่ไว้ครับ
ครับผม
ครับผมแล้วทางของคุณมีผู้สนับสนุนรายการครับผม
ครับ ผู้สนับสนุนครับผมโอ้โหวันนี้มีเข้ามาเยอะครับผม
ครับผม
ก็โฟมล้างหน้าแลคตาซิดนะครับผมใช้แลคตาซิดถ้าอยากเป็นมิตรกับจุดซ่อนเร้นนะครับผม
โอ้โหแหมเป็นเม็ดกระจุกซ่อนเร้นแหม
อันนี้
โอ้โหอันนี้อันนี้
พูดแล้วผมเอ๊ะมัน
งานผูก
คิดคิดได้ออกเลย
คิดคิดไม่ออกเลย
งานผูกพัทธสีมานะครับอย่าลืมลูกนิมิตพิชิตมารลูกนิมิตพิชิตมารวางจำหน่ายใกล้วัดคุณนะครับผมของแท้ต้องมีรูปแม่ชีเล่น iPad บนซองด้วยนะครับ
โอ้โห
แหลมเลยครับ
แล้วก็อีกรายนะครับผมห้างใบชาอาเฮียหลีนะครับผม
อ่ะ อาเฮียหลีเอาโอเคครับ
อาเฮียหลีชาดีๆมีที่ไหน
เกือบไม่ชัดแล้วครับอ่า
อ๋อสรุปว่ามันมีที่ไหนครับผม
ครับผม มีที่ไหนก็ต้องโทรไปถามอาเฮียหลีฮะให้ให้เบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
คังหยีเกาหยีสี่
ไอ้ไอ้คุณคังอะไร
อ่า ฮะ อ๋อเป็นเบอร์เป็นภาษาจีนเบอร์โทรเป็นภาษาจีนครับผม
งงครับ อ๋อเป็นภาษาจีนโอเค
คังหยีเกาหยีสี่คังอีกเกาอีกเกาหยีฉิกอ่าเอาเป็นเอาเป็นภาษาไทยนะครับผมศูนย์สองเก้าสองสี่ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็มีต่อเก้าด้วย
โอ้โห เก่า อ่า
วันนี้ของเราก็คงต้องลาไปก่อน
อ๋อใช่เรามีเวลาจำกัดมาก
เพราะว่าเวลาจำกัดนะครับผม
ครับผม
ก็พบกับเราเทปหน้า
ครับผมเทปต่อไป
ครับผมถ้าถ้ายังมี
ถ้ายังมีอยู่
โอเคฝากไปด้วยนะครับดูดูมันวิเคราะห์บอล
ครับผม ครับผมงั้นวันนี้เราก็
โอเค
สองหนึ่ง
ลาไปก่อน
ครับ
เชื่อ
นะครับ
ผม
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 ลาไปก่อน
สองหนึ่ง
ครับผมสวัสดีครับ
ปอปอสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับพี่แก้วสวัสดีครับ
สองหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีครับ สองหนึ่งชัวร์ครับงานนี้แน่นอนมาแน่
สองหนึ่งเดี๋ยวก็รู้แหม
กับแชมป์แล้วครับ
ใครสองใครหนึ่ง
มาแน่นอนครับ
นะ